สีขาวเดินเบี้ยคู่ขนานออกไป สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินคืน สีแดงกลับไปเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยคู่ริม สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยเข้ามา สีขาวเริ่มกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวเอาเม็ดไล่ สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินเบี้ย สีแดงเดินโคนเข้ามา สีขาวใช้เบี้ยกินโคน ฝั่งสีแดงได้แค่เปิดรุก สีขาวใช้โคนปิด สีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวครับ กินม้า สีแดงกินเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยออกไปครับ สีแดง กิน สีขาวใช้ม้า สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือ สีแดงเอาม้าขวาง สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงดันโคนจับม้า ม้าขาวลุก สีแดงถอยม้า กิน สีขาวใช้ม้า กินลุก สีแดงขยับขุน จากนั้นสีขาวใช้เรือลุก สีแดงปิดไล่ม้า สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงเดินเม็ด สีแดงขยับเม็ดไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีแดงขยับโคน จากนั้นสีแดงขยับเรือถามต่อ สีขาวจึงกินแลก สีแดงกินคืน สีขาวเอาเรือไปผูกเบี้ย สีแดงถอยโคนนะครับ สีขาวเดินโคนขึ้นไปผูกเบี้ย สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเอาเรือจับ จากนั้นสีแดงจึงกินสอง สีขาวใช้โคนกิน สีแดงใช้เรือลุก สีขาวปิด สีแดงจับม้า สีขาวเดินเบี้ย สีแดงลุก สีแดงลุก สีขาวจึงเดินเรือไปไล่เรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวหลบขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงกินครับ สีขาวขยับม้าจับเบี้ย สีแดงผูก สีขาวลุก สีแดงหลบขุน สีแดงเดินเม็ดไล่โคน สีขาวกินเลย สีแดงกินโคน สีขาวขยับขุน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำ สีแดงขยับหลบ สีขาวเริ่มไล่ สีแดงครับต้องขยับเข้าในครับ สีขาวบีบพื้นที่ สีขาวใช้ม้ากันหน้าขุน สีแดงขยับเข้าใน สีขาวกดดันเพิ่ม สีขาวหงายครับ ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวเอาขุนบีบ สีแดงเดินขุน สีขาวขยับม้า สีแดงเข้ามุม สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวเดินขุน สีแดงขยับ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเข้ามุม สีขาวเดินม้า สีแดงขยับอีกครั้ง สีขาวเดินม้า สีแดงเข้ามุม สีขาวจึงลุก สีแดงหลบ สีขาวปิดเกม ลุกจน